สวัสดีค่ะ คุณคุณนี้ทำค็อกเทลให้ดื่มนะคะวันนี้ ทำทุกวันค่ะ ต้องติดตามนางค่ะ นางเดินไปเอาน้ำแข็ง เดี๋ยวจะกลับมาอีกค่ะ นี่ครัวของเรานะคะ โอเคมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ โอเค go ahead. <laughs> Okay. What is name this the cocktail?
コスモポリタン。
โค
コスモポリタン。
โมริโปริตัง และใส่ไอเนี่ย dry คือเราทำเองนะคะที่บ้าน ก็เลยเกรฟรุต
うん、違う違う。ライム。
ล้าง มะนาวค่ะ มะนาว มะนาวบ้านเราค่ะ คุณคุณนี้กำลังมีความสุขการที่ ชงเครื่องดื่ม ค็อกเทล แล้วก็เหล้ามากมายที่บ้านเรานะคะ โอเคค่ะ เรากำลังมีความสุขก็ได้ได้ดื่ม โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Want to take the picture?
うん、いらない。
No? Don't need?
いらない。
Okay. Okay, I have to try. ありがとうขอบคุณค่ะ แก้วนี้นะคะ คุณคุณนี้บอกว่าอยู่ที่ หกร้อย บาทไทยค่ะเซงนี่ฮักกุไร
いや、日本になったらせんごひゃくえんは取るんちゃうか。
เซงก็แฮกเอ็นก็ อยู่ที่ หกร้อย บาทไทย นะคะ มาชิมกันค่ะ อืม แซ่บ อร่อยค่ะ อาม่ายอูม่าย แปลว่าอร่อยนะคะ ออกหวาน
ピンクはそんなんが好きや。
ตอนหน้าร้อนนะคะ ก็จะมี เปรี้ยวๆ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ <laughs> อร่อย
うまいわ。
อุไม กดแชร์ กด subscribe ช่องคุณ pink Japan
甘い酸っぱいのがいいやろ。
อามาสุปไปแปลว่าหวานแล้วก็เปรี้ยวค่ะ อร่อยมากค่ะ คุณคุณนี้กำลังทำตักกิลาโทนิกนะคะ เมนูต่อไป โอเค รามหรือมะนาวบ้านเรานี่แหละค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนมะนาวบ้านเรานะคะ เปลือกจะบางกว่า แล้วก็น้ำเยอะแล้วก็หอมมากแพงมากค่ะ โอเคค่ะ มาดูเมนูต่อไปนะคะ บ้านเรามีที่เครื่องทำโซดาค่ะ ไม่ต้องไปซื้อโซดานะคะ โอเคค่ะ คุณนี้กำลังมีความสุขกับการทำเครื่องดื่มค่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่อ้วน มีความสุขค่ะ อ่า คือคุณคนนี้ทำน้ำแข็งเองนะคะ น้ำแข็งที่เรากินกันดื่มกันกับทำเพื่อจะมาทำค็อกเทลหรือมาดื่มจะคนละแบบกันนะคะทุกๆคน
あれ、トニックない？
ก่อนที่จะทำชงนะคะ ต้องปั่นน้ำแข็งให้มีน้ำเหงื่อออกมาจากน้ำแข็งก่อนนะคะ
まだ。
มาดะ
まだ。
because big มันใหญ่ มันใหญ่ แล้วก็โทนิกเราไม่ได้แช่แข็งก็เลยทำจากน้ำขิงอ่ะ น้ำขิงค่ะ น้ำขิงนะคะ น้ำขิงค่ะ ก็ต้องคนอีกทีหนึ่ง
はい。と、で、こっち。
โอเค try ลองดื่มค่ะ What อ้าว เป็นยังไงมั่งแซ่บบ่
うん。
แซ่บ
That, not bad.
no bad นี่ค่ะ วอก้านะคะ คือเรามีโทนิกแต่คือเราไว้ข้างนอกค่ะ
テキーラです。
อ่าตะกีฬาขอขอโทษทีตะกีฬานะฮะแต่คอตะกีฬาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ของคุณพิงค่ะ
ね、これ。
ก็เลยอ่า
これ何？
ฮะจีนโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในครัวกันนะคะ
ジンジャーエール。
จะมีเคาน์เตอร์ มีนู่นมีนี่นะ ก็คือยังยืนกันอยู่ค่ะ มาชิมกันค่ะโอ้อร่อยมากค่ะ อืมโอชิโอชิ
俺が作ってんの。
กลิ่นเอ่อขิงนะคะ <laughs> ขิงไม่ได้โกรธกันนะคะ คือขิงข่าตะไคร้ขิงค่ะ ฝากกดช่องคุณ Pink Japan ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องคุณ Pink Japan ค่ะ